ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณดูแลสุขภาพตัวเองหรือยังคะนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนะคะ เรามาสังเกตตัวเราว่าสุขภาพของเราเป็นยังไงนะคะ โรคทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ โรคภัยก็เยอะนะคะ โรคก็เยอะนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทำไมว่า เดี๋ยวนี้หน้าตาเปล่งปลั่งสวยงามนะคะ หน้าตาเปล่งปลั่งผิวพรรณสวยงามมากขึ้นเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามีของดีนะคะ มีของดีก็คือทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะคะ ของบริษัท บี เอ็ม พี นั่นเองนะคะ ก็คือทานตัวนี้คือ เค พี สิบสอง นะคะ ทานวันละหนึ่งแคปซูลนะคะ ตัวนี้ก็คือจะปรับ ขับซ่อมระบบเลือดของเรานะคะ และป้องกันได้ทุกโรคเลยนะคะ ตอนนี้โรคภัยเยอะนะคะ โรคเยอะเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะ ทานควบคู่กันนะคะ ตัวนี้ตัวซันโคล่าคูต้านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเน้นเรื่องผิวพรรณค่ะสำหรับผู้หญิงเราฮอร์โมนของผู้หญิงเราก็จะปรับสมดุลนะคะ ทานควบคู่กันวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะออร่าสวยนะคะ สวยท่านไหนที่อยากสวยดูแล้วว่าตัวเรามีความเปลี่ยนแปลงยังไงอยากสวยนะคะ ทานชุดนี้เลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่ทานนะคะ รู้สึกว่าหน้าตาเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลหน้าตาสดใสสวยขึ้นนะคะ ท่านไหนสนใจทักแชท ไอ ดี ประกายดาวมาเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะค่ะ ทักมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ